เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Jump motor นะเพื่อนพอดีวันนี้มีเวลานะครับก็เลยออกมาทำคลิปนะครับอัปเดตซะหน่อยว่าระยะเวลา 7-8 เดือนเนี่ยผมได้แต่งอะไรไปกับเจ้า MT09 คันนี้บ้างนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ ฟังนะว่าในระยะเวลา 7-8 เดือนผมได้อะไร ผมหมดตังค์กับอะไรไปบ้างกับรถคันนี้นะเพื่อนอย่างแรกก็ที่เห็นชัดๆเลยก็เป็นปั๊มนะเพื่อนนะเป็นปั๊ม Nissin นะเพื่อนเป็นปั๊ม Nissin ของ R1M นะครับผมได้มาก็ใช้งานก็โอเคนะเพื่อน รู้สึกนุ่มดีนะครับนุ่มกว่าอันเดิม ผมความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเบรก Brembo เดิมนะ จริงๆเบรกของ MT09 จะเป็น Brembo นะแต่เป็น Brembo OEM นะเพื่อนเป็นแบบกระปุกเหลี่ยมๆเป็นฐานเหลี่ยม แต่คือ เราชอบสายซิ่งๆไงอยากได้กระปุกใหญ่ก็เลยไปหามานะครับแล้วก็ พอดีว่าไปเจอปั๊มตัวนี้พอดีนะครับเป็นของตัวพันด้วยเราก็เลย เอานี้แหละสวยดีนะครับ เป็นของ R1M นะ ได้มาในราคา 3,500 บาทนะครับเพื่อนๆ กับปั๊มตัวนี้ไม่รวมกระปุกนะ กระปุกผมไปซื้อแยกต่างหากมาแค่ปั๊มนะครับ กระปุกขาจับสายนี่ผมไปซื้อแยกอีกต่างหากครับประมาณอีก 400-500 นี่แหละ รวมกระปุกรวมปั๊มนี่ก็น่าจะประมาณ 4,000 กว่าบาท ได้อยู่ ต่อมาก็เป็นของแต่งเล็กน้อยครับอันนี้เป็น ตัว ปรับสปริงโชคนะเพื่อน เราใช้มือปรับได้เลยแต่ ใช้บล็อกมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะแบบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบว่ารู้สึกว่ามัน แข็งไปมันสะท้านลงไปแล้วก็จะได้มา หมุนลดแรงสปริงได้ตรงนี้นะครับสองฝั่ง อันนี้ก็ได้มาในราคา400หรือ300น่าจะประมาณ400นะเพื่อนน่าจะไม่เกินนี้ แล้วก็ กรอบเป็นงานเพียวคาร์บอนนะเพื่อน อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาเท่าไหร่ นานมากแล้ว ต่อมาก็เป็น กระจกปลายแฮนด์นะกระจกปลายแฮนด์นี่ผมเคยทำคลิปรีวิวมาละ ก็ใช้ดีนะเพื่อน แรกๆมามันจะดู แปลกๆตานิดนึงต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยแต่เดี๋ยว พอเราเริ่มชินก็จะโอเคละ คือมันก็ช่วยได้เยอะนะครับเวลาจังหวะเรา แซงรถหรือว่ามุดนะครับ จะได้ดูรถข้างหลังได้ด้วยนะฮะ save เรา <laughs> save เราได้เยอะเลยนะเพื่อนกระจกหลังอ่ะ ต่อมาก็เป็น ปั๊มนะครับ เป็นกันสะบัดนะครับของ YSS นะเพื่อนนะตัวนี้รวมขาจับ ก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 19,000 มีทอน ตัวกันสะบัดด้วยตัวขาจับด้วยแล้วก็ตัวขาจับด้านล่างนะครับ แต่เห็นมือสองขายกันแค่ประมาณ 4-5 พันเองนะตัวเนี้ยเป็น YA ตัวท็อปนะครับ จะเป็นก้านสีทองนะเพื่อนสีไทเทเอ้ย สีแบบ ไทเทเนียมไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อมาก็เป็น เบาะนะเพื่อนเป็นเบาะของ ร้านเลดไลน์นะเพื่อนนะ ก็ คือเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าไม่ได้อยากต้องการทรงสวยอะไรหรอกคือจะแก้ปัญหาเรื่องคนซ้อนนะเพื่อนคนซ้อน ก็คนขับ09จะรู้ๆกันอยู่นะครับว่า เบาะเดิมของ09เนี่ยมันจะแบน มันจะระนาบไปอย่างนี้เลยนะแล้วเวลาแบบว่า ขับคนเดียวมันไม่มีปัญหาอะไรมันนุ่มมันโอเคมันทุกอย่างเลยแต่เวลาเรามีคนซ้อนนะครับมันจะทำให้เราขับลำบากขึ้นนะเพื่อน เพราะว่าเบาะมันไหลนะผมก็ไปทำการแก้ทรงนะทำให้มันดูสปอร์ตดูซิ่งขึ้นนะเพื่อนนะ ก็ดูท้ายมันแน่นขึ้นดูมันเต็มขึ้นไปด้วยนะครับ เบาะอันนี้ก็ทำมา เป็นเบาะหนังกลับนะนุ่มดีนิ่มดีแต่ มันจะเปิดง่ายหน่อยเนี่ยก็ต้องหาสเปรย์หาอะไรมาล้างเอานะครับ เนี่ยเริ่มเลอะอีกแล้ว <laughs> เปิดง่ายมากเลย ผมทำมาในราคา 3,500 บาทนะครับเพื่อนนะ กับเบาะร้านเลดไลน์อันนี้ ต่อมาก็เป็นทะเบียนภาพนะเพื่อน ของแพนกวินนะครับ ตัวนี้ได้มา 1,400 1,490น่าจะประมาณนี้ แล้วก็อะไรอีกล่ะ กันล้มไม่ได้ติดรถมาไฟเลี้ยวก็ติดรถมาเหมือนกันเฮ้ยไฟเลี้ยวไม่ได้ติดรถไฟเลี้ยวผมแต่งเอง ไฟเลี้ยวคู่หนึ่ง400มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่กันล้มไม่ได้ติดรถมา ต่อมาครับ พระเอกของเราเลย signature เลยนะ ก็เป็นท่อนะของสำนักโปสตัฟนะคือท่อแบรนด์เนี้ยแม่งหายากมากนะเมื่อ <laughs> คือผมแม่งหายากมากเลยคือก่อนหน้านี้ผมเคยได้มาแล้วแล้วมันแบบว่ามันไม่ดีอ่ะ มันงานไม่ดีนะเพื่อน อีกอย่างเราดูงานไม่เป็นด้วยแหละเราพลาดเองนะครับไม่ใช่ความผิดของคนขายให้เรานะเป็นความผิดของเราเองที่เราดูงานไม่ดีนะครับ ผมซื้อมาแล้วคือ ตรงนี้เพื่อนมันแตกนะครับ มันแตกมันเกิดจาก ผมถามร้านที่ซ่อมท่อนะเขาบอกว่ามันเกิดจาก เจ้าของคนเก่านะครับขับแล้วเขาไม่ใส่ใยแก้วนะเพื่อนคือปล่อยให้ใยแก้วมันร้อนจนไหม้อะจนหมดอะแล้วมันทำให้คาร์บอนมันลั่นนะมันแตกนั่นแหละ ผมก็ขายไปนะครับแล้วอันนี้ผมก็ไปได้ใบใหม่มานะเพื่อนเป็น ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ใบนี้คือมือหนึ่งเลยเพื่อนไม่ผ่านการใช้งาน แต่มันติดตรงที่ว่าตอนนั้น มันยาวไปแล้วก็ มันต้องสวมคอ 2.5 นะตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องท่อเลยนะครับว่ามันสามารถตัดได้มันสามารถแปลงได้นะครับ ก็ดีเหมือนกันเป็นบทเรียนให้เราทำให้เราได้รู้ว่า มันสามารถตัดได้นะมันสามารถแปลงได้นะครับก็อาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังมองหาท่อแล้วรู้สึกว่า ไซส์มันไม่ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะมันสามารถแปลงได้นะเพื่อนนะ สำหรับท่อใบนี้ยี่ห้อปลดซับนะ เป็นท่อเพียวคาร์บอนนะเพื่อน แล้วก็ slip-on นะ slip-on นี่ผมไปเดินต่างหากนะเพื่อนนะจริงๆตัวท่อกับตัว slip-on เนี่ย แล้วก็คอเนี่ยเขามีชุด full เขาเลยนะครับแต่คือมันหายากมากนะเพื่อน <laughs> ไม่มีใครปล่อยเลยนะผมได้มันแค่ปลายนะเพื่อนส่วน slip-on ผมก็ไปเดินเองคอก็เป็นคอเดิมนะครับ slip-on นี่ผมเดินมาประมาณ 2,500 นะแต่ว่ามัน มีการแปลงตรงนี้นิดหน่อยนะเพื่อนนะท้ายมันเป็นคอกลวยเพื่อที่มันจะได้ สวมไปกับคอ 2.5 ได้นะครับ ก็ทำมาประมาณไม่ประมาณถึง 3,000 นะเพื่อนนะ slip-on 2,500 ค่าแปลงไอ้ตรงกลวยนะอีก500เป็น 3,000 คือสรุปที่ไปทำท่อหมดไป 6,000 นะ เฉพาะ ปลายกับ slip-on นะ 6,000 นะโอ้โหจะบ้า ก็เสียงก็โอเคครับเป็นไปตามที่เราต้องการนะทุ้ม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 แน่นๆนะมันนะ มีลั่นๆนิดๆนะตอนช่วง ใช้กำลังสูงนะ ต่อมาก็อะไรอีกอะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนนะพอดีวันนี้ คือผมอยากจะทำคลิปนานแล้วแหละแล้วมันไม่มีเวลาไง พอดีวันนี้ว่างเลย เดี๋ยวจะก็ไม่ได้ออกมาสักทีก็เลย ลุกกัดฟันลุกออกมาทำเลยนะเพื่อนนะเพื่อที่จะ แบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในระยะเวลา 7-8 เดือนนะ <laughs> ผมหมดตังค์ไปกับอะไรบ้างนะ <laughs> กับรถคันนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็อันนี้นะอันนี้ผมทำเองนะเพื่อน เป็น สติกเกอร์นะผมหุ้มเอง ก็สวยดีนะ อาจจะมีแบบ หยับๆนิดหน่อย จริงๆก็อยากได้งานเพียวแหละแต่ไม่มีตังค์ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะ สำหรับใครที่ ได้09มาเดิมๆนะอาจจะเอารถผมไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เอารถผมไปแต่งเป็นแนวทางก็ได้ผมว่ามันก็น่าจะเต็มแล้วนะ คือเอาไอ้ที่ว่าเต็มนี่คือเฉพาะแค่ภายนอกนะเพื่อนนะ ยังไม่รวม ภายในที่ต้องไปเปลี่ยนปากตรงปากแต่ความแรงอะไรผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วรถแม่งแรงอยู่แล้วนะ <laughs> ในอนาคตก็อาจจะมีเติมคาร์บอนเล็กน้อยนะครับ มีเติม คาร์บอนตรงข้างหน้าหน้ากาก ก็ได้เป็นงานคาร์บอนแล้วก็ ตรงชิ้นหลังนะเนี่ยชิ้นนี้อยากได้เป็นคาร์บอนแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เก็บตังค์ก่อนนะ โอเคก็สำหรับใครนะครับที่ กำลังจะแต่ง MT09 อยู่หรือว่าหาแนวทางอยู่ก็ลองเอา EP คลิปสั้นๆของผมนะไปเป็นแนวทางได้นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
That we're meant to be.